สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนกำลังมองหาอาชีพ หรืองาน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ตาม เพราะงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เป็นรายได้เพียงช่องทางเดียว แต่คุณมีรายจ่ายหลายช่องทางนั่นเอง ชีวิตของคุณยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า คุณทำงาน สามสิบ วัน เพื่อรับเงินเดือนเพียงวันเดียว การทำงานทุกวันนี้ยังไม่ตอบโจทย์ให้กับชีวิตคุณ ครอบครัวหรือคนที่คุณรักยังลำบากอยู่ คุณต้องทนทำงานเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคนอื่น คุณเอาตัวเองเป็นบ่อกเกิดของรายได้ ถ้าคุณหยุดรายได้ของคุณก็หยุด วันนี้คุณต้องการมีทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งสุขภาพ ไปพร้อมๆกัน หากมีธุรกิจที่ตอบโจทย์ให้กับชีวิตคุณได้ล่ะ ผมขอแนะนำธุรกิจเครือข่าย เพราะว่า ลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ หรือแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย มีโอกาสสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น รายได้จะเป็นแบบ Passive Income คือเข้ามาเรื่อยๆ และคุณยังทิ้งไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานได้อีกด้วย สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อร่วมทีมธุรกิจกับเรา หนึ่ง บทเรียนออนไลน์ Step by Step สอง ห้องประชุมออนไลน์ ที่สามารถประชุมได้ที่บ้าน หรือแม้แต่ทุกที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สาม เว็บไซต์อัจฉริยะ ที่คุณสามารถโปรโมตตัวคุณเองหรือสินค้าของบริษัทได้ สี่ ระบบคลังบทความ ที่คุณสามารถไปแก้ไขเพิ่มเติม หรือจะเขียนบทความขึ้นมาใหม่ก็สามารถทำได้ ห้า ระบบติดตามข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารของบริษัท หรือว่าข่าวสารของทางทีมงานเอง รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆ หก กลุ่มสอนงาน มีทั้งกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ ที่คุณสามารถ โพสต์ข้อความ เพื่อสอบถามหรือแก้ไขปัญหาการทำงาน โดยจะมีเพื่อนๆในกลุ่ม ที่มีความรู้ มาตอบข้อข้องใจให้คุณได้ นี่เป็นเพียงบางส่วนของระบบเท่านั้น ยังมีระบบอื่นๆ เพื่อรองรับการทำงานของเพื่อนๆ ให้สามารถสร้างธุรกิจให้ง่ายขึ้น ด่วน เพียงคุณลงทะเบียนกับผมวันนี้ คุณจะได้รับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ อีบุ๊ก ฟรี เป็นเคล็ดลับในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่สามารถสร้างรายได้ หก หลักต่อเดือน ทางอีเมล หรือคุณต้องการศึกษาข้อมูลธุรกิจเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้น หวังว่าคงจะได้ร่วมงานกันนะครับ สวัสดีครับ